สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ลงได้ในเดือนไหนนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2509 ค่ะ ท่านสอบถาม ผอ. น้อยเข้ามาว่าลงได้แล้วหรือยังค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ โดยปกติแล้วท่านสามารถลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุ 59 ปี 59 ปีในปีงบประมาณ 2568 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ตามระเบียบอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ กลับมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ ไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคม 2569 ค่ะ สะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะ ไม่ควรให้เกินเดือนกรกฎาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ. น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2569 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเดือนสิงหาคม 2569 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 นะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ไปลงที่ไหน ไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ